โอ้นี่เขาเตรียมจัด คริสต์มาสนะคะทุกคน คริสต์มาสเตรียมมาแล้วนะจ๊ะทุกคน มาร้านอาหารไอ หมู่พ่อใหญ่จ้ะ มาร้านเขาจัดคริสต์มาสใกล้จะถึงแล้วเด้อจ้ะทุกคน ร้านนี้เฮ็ดกับข้าวแซ่บแซ่บเลยจ้ะทุกคน ข้างในก็บรรยากาศดี มีอ่า น่านั่งมากเลยทุกคนสวย ห้องน้ำเขาก็ทำดีนะ ห้องน้ำ ห้องน้ำก็สวยห้องน้ำ ห้องน้ำก็ทำมา ชอบมากเลยห้องน้ำ ห้องน้ำก็สวยของ โคมไฟก็สวยมากเลยทุกคน คริสต์มาสมาแล้วนะจ๊ะ เชิญมาได้เลย
Ja, nou, meer schadegevolgen constatering. En dan gaat hij, dan maakt hij een voortijdige gevolgtrekking.
โอ้ย คริสต์มาสทุกคน
En dan gaat hij dat naar de verzekeringsmaatschappij sturen en dan uh, keihard onderhandeling spelen.
สวยงามจริงๆทุกคน นี่กำลังจัดเลยจ้ะให้ได้เสร็จ <laughs> ยังไม่เสร็จนะจ๊ะ ถ้าเสร็จจะสวยกว่านี้อีก